สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ สามกับหก แปดกับหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด นะคะ จับคู่ก็ สามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม แปดหนึ่งหนึ่งแปด หกหนึ่งหนึ่งหก เนาะ หกหนึ่งสาม หนึ่งสามแปด สามหกศูนย์ หกแปดศูนย์ ต่อไป วี ไอ พี เก้ากับสอง หนึ่งกับสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้า เก้าสอง หกหนึ่ง สี่สอง แล้วก็ห้าเก้าหนึ่งเนาะ ตกเลขหนึ่งไปเด้อ อืม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ต่อไปบ่าย ศูนย์กับสาม แปดกับหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์ เจ็ดแปดสาม หนึ่งศูนย์หนึ่ง จับคู่ก็ ศูนย์สามสามศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์แปด สามหนึ่งหนึ่งสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดสี่ สี่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสอง เก้าหกสอง จับคู่ก็ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกเก้าเก้าหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด สี่เก้าเก้าสี่ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทุกแนวทางเนาะ ระวัง วี ไอ พี มันจะไปเข้าปกติเด้อ ปกติจะมาเข้า วี ไอ พี นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ